เทครับโอเคเลยที่แม่ อ้าวโอเค ของที่บริวารกฐินซึ่งพี่น้องทุกคนคนได้แล้วคนได้ไปแล้วเขาถวายแล้วถวายพร้อมกันแล้ว ครับคนได้ถวายพร้อมกัน อ้าวคนได้เก็บที่เดิมนะครับคนได้เก็บที่เดิมอ้าวเทกันเลย อ่า อ่าถวายแล้วถวายแล้ว ครับที่ได้ยกถึงกันหมดแล้วนะโดยเพลงเราไปบอกว่า โอเค ครับ อ่ามีคนไปครับคนไป ครับคนไป อ่าเท ที่นั่งโอเค เท อ่า ส่วนเทท่านเป็นบริวารกฐินนะครับ ก่อน สัพเพกาเมจรูเปสิริสิขรตเตจันตลิเกวิมาเน ทีเประเทจะคาเมตารุวนกหเนเคหาวตุมิเกเต ภุมาจายันตุเทวาทลาทลวิสเมยคาคันทพนากา ติทันตาสันติเกยังมุนิรวัจนังสาโตเม สุนัน ตุ ธรรมสวนกาโลอยัมภทันตา ธรรมสวนกาโลอยัมภทันตา ธรรมสวนกาโลอยัมภทัน ตา อุกาสะอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดา นาคพุทธอินทร์พรหมยมยักษ์และคนท่านทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ทางทิศบุรพา มีพระนามว่าท้าวทัตตรถาอันเป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งหลายขอจงเชิญเสด็จมาร่วมอนุโมทนา ในการทอดกฐินครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุขอความ อุกาสะอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดา นาครุฑอินทร์พรหมยมยักษ์และคนท่านทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ทางทิศทักษิณมีพระนามว่าท้าววิรุฬหาอันเป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งหลายข จงเสด็จมาร่วมอนุโมทนา ในการทอดกฐินสามัคคีครั้งนี้ด้วยเถิด
สาธ
สา
ุ
ธุ อุกาสะอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดา นาคพุทธอินทร์พรหมยมยักษ์และคนท่านทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ทางทิศประจิมมีพระนามว่าท้าววิรุฬปาขา อันเป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งหลายขอจงเสด็จมา ร่วมอนุโมทนาในการทอดกฐินสามัคคีครั้งนี้ด้วยเถิด
สาธุ
อุกาสะอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดา นาคครุฑอินทร์พรหมยมยักษ์และคนท่านทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ทางทิศอุดร มีพระนามว่าท้าวอุรุเวราชอันเป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งหลายขอจงเสด็จมาร่วมอนุโมทนา ในการทอดกฐินในครั้งนี้ด้วยเถิด
สาธ
สา
ุ
ธุ อ้าวก็นั่งเลยครับก็นั่งประจำที่เลย <laughs> นั่งประจำที่ พร้อมพร้อมใจแล้วตั้งใจกล่าวคำถวายกฐินพร้อมกันครับตั้งนะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังพันเต สัปปริวารัง กฐินจีวรังทุสัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ ภิกขุสังโฆ อิมัง กฐินทุสัง สัปปริวารัง กฐินทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆเหตวาจา อิมินา ทุเสนะ กะอุกะเทอัตถรตุ อัตถรตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินและจีวร กับทั้งบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ ซึ่งผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้ว จงการกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ อนุโมทนาถวายกองกฐินนี้พร้อมพร้อมกันอนุโมทนาพร้อมกันเจ้าค่ะ
สา
สา ธุ